วันนี้นะคะคุณหมอพามาดูชมรมของคนไทยในอเมริกานะคะ เขามีกิจกรรมกันนะคะ ก็มีอาอาหารไทยโชว์ต่างๆของไทยนะคะ อันนี้เรามาเจอร้านหอยทอดนะคะ เจ้าของร้านน่ารักมากเลย ส่งเสียงดังแบบน่ารักน่ารัก อันนี้ก็ เอ่อมิวได้ซื้อไปหนึ่งกล่องนะคะ ถือว่ารสชาติถือว่าดีเลยค่ะ กล่องละ สิบเอ็ด ดอลลาร์ก็ตีไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมูย่างส้มตำข้าวเหนียวนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างใน คือแบบคนเยอะมากทั้งข้างนอกทั้งข้างในคือไม่มีที่นั่ง มิวก็คือยืนดูไปสักพักอะค่ะ กว่าจะหาที่นั่งได้นะคะ เพราะว่าคนแบบ เอ่อวนเวียนตลอดเวลา คือแบบมีคนนั่งคน คนเดินแบบตลอดเวลานะคะ อันดับแรกเรามานั่ง เราก็มาฟังเพลง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเพลง เพลงอีสานบ้านเรานะคะ อันนี้จะเป็นการเดินแบบแฟชั่นโชว์นะคะ ของแต่ละภาคนะคะ เหนือกลางใต้นะคะ ก็พี่ๆทุกคนเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีพี่ของมิวที่รู้จักคนหนึ่งนะคะ เขาก็มาเดินเหมือนกันนะคะ นี่น่ารัก แต่ละคนน่ารักมากเลยอ่ะ พี่คนนี้เขาก็เท่มากเลยดูสิ เอ้ย มีดาบด้วย คนก็เยอะฝรั่งก็ตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะ อันนี้เรามาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นของภาคเหนือก่อนค่ะ
He has some room at his back in that first half now.
พี่ๆเขาเดินเก่งกันมากเลยนะคะ อันนี้เจ๊อ่าเจ๊ของมิวเองนะคะ พี่เขาทำอาหารเก่งมาก พี่คนนี้ทำอาหารเก่งมาก มิวชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเขานะคะ เอ้ยแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีแบบการโชว์มวยไทย การโชว์เอ่อการแสดงไทยรำไทยนะคะ ในแต่ละภาคนะคะ อันนี้จะเป็นภาคเหนือนะคะรำมโนรานะคะ คือเยอะมากอะทุกคน คือคุณหมอก็แบบนั่งดูเพลินจนจบการแสดงเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสมาอีกเราก็จะมานะคะ คือสนุกมากค่ะ